ก็เถาวัลย์นั่นแหละที่ไปหา
อันนี้คือขั้นตอนของการทำน้ำดองมะระขี้นกสามรส
ว่าเถาวัลย์เยอะตรงนั้น
ที่เราบอกส่วนผสมไปก็คือ
คอยไปดูไว้
น้ำสามส่วน น้ำส้มสายชูสองส่วน น้ำตาลทราย สองจุดห้าส่วน
นี่ก็เห็นชัดที่ค่อยไปขุด
เราก็ตั้งไฟอุ่นๆแล้วก็คนให้น้ำตาลทรายเขาละลาย
ไว้ เพราะพักหนึ่งมันก็โผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมามันก็ซับ
สำหรับน้ำส้มสายชูเราใช้ยี่ห้อนี้นะคะ
ถ้า ถ้าฝนลงนี่ขุดขุดแบบ
ก็เขาจะไม่เปรี้ยวมาก
ขุดแล้วก็
แล้วก็รสชาติกลมกล่อม
ขุดเอารากมันออกมันได้แต่เดี๋ยวนี้มันขุดไม่ได้เลยมันแข็ง
อันนี้เราใส่เกลือนิดนึงนะคะก็ประมาณหนึ่งช้อนชา
ค่อยสับเฉยๆก็สับแล้วมันก็โผล่ขึ้นมาจับ
คนไปเรื่อยๆข้อควรระวังก็คือไม่ควรใช้ไฟแรงจนน้ำมันเดือดนะคะ
ถ้าฝนตกมาขุดได้
อันนี้เราใช้ไฟปานกลาง
ไม่ได้เลย
แล้วก็คน ถามว่าเมื่อไหร่ถึงจะได้ที่ ก็คนจนน้ำตาลทรายเขาละลาย หลังจากนั้นก็ ตั้งไว้ให้เย็น แล้วเราถึงจะเอาไปใส่ที่มะระที่เราเตรียมไว้ ให้เย็นสนิทนะคะ เพราะว่าถ้างั้นมะระเขาจะสุก สำหรับน้ำดองสูตรนี้เราสามารถใช้ดอง หัวไชเท้า แครอท แตงกวา ได้หมดนะคะ ก็คือใช้น้ำดองสูตรเดียวกัน อันนี้ต้องคนเพื่อไม่ให้น้ำตาลทรายเขา ติดก้นหม้อ หลังจากนั้นก็ตั้งไว้ให้เย็น แล้วก็เอาไปเทลงกับมะระขี้นกที่เราเตรียมไว้ แช่ตู้เย็นหนึ่งคืนก็สามารถทานได้เลย หรือถ้าเราทานไม่หมดก็เก็บไว้ได้เป็น หนึ่งเดือน สองเดือนก็ได้ค่ะ แล้วเราค่อยมาดูรีวิวในการที่จะนำมะระขี้นกดองไปกินกับอะไรได้บ้างนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เพื่อนๆก็ไปทำตามได้เลยค่ะ